หนี้บ้านก็ยังไม่หมดแต่อยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองจะลุยเลยดีไหม มีคนสอบถามเข้ามาครับว่าตอนนี้เขากำลังผ่อนบ้านอยู่หลังนึงแต่ว่าก็มีโปรเจกต์ครับอยาก renovate บ้านของตัวเองเนี่ยส่วนหนึ่งเพื่อทำธุรกิจเล็กๆนะฮะเปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟเขาจะไปกู้เงินมาเพิ่มเพื่อมา renovate เลยดีไหมหรือว่ารอผ่อนหนี้บ้านให้หมดก่อนแล้วค่อยลุยซึ่งผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคสนี้ถือว่าน่าสนใจนะผมอยากให้คุณมองแบบนี้ครับหนึ่งเลยนะครับหนี้บ้านเนี่ยมันไม่ใช่หนี้ที่แย่เนาะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้นผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นที่คุณเนี่ยต้องรีบจ่ายแต่ว่าผมอยากให้คุณคำนึงแบบนี้มากกว่าว่าปกติแล้วจากฐานเงินเดือนของคุณคุณผ่อนบ้านอยู่เท่าไหร่ซึ่งหากใครได้ติดตามเราอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือเรามักจะพูดว่าคุณผ่อนหนี้ต่อเดือนทั้งหมดนะฮะไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนซึ่งหากข้อนี้คุณลองย้อนกลับไปเช็คแล้วมันไม่เกินผมมองว่าการกู้เงินเพิ่มตรงนี้ก็ดูเป็นการสร้างโอกาสให้คุณเพิ่มเติมได้ลำดับถัดมาที่คุณจำเป็นจะต้องดูเพิ่มเติมนะครับหลังจากเช็คเงินสดของตัวเองแล้วคุณก็จำเป็นจะต้องไปเช็คแล้วว่าการ renovate บ้านเพื่อเปิดร้านเล็กๆของคุณเนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินเท่าไหร่หนึ่งคุณอาจจะไปหาสินเชื่ออเนกประสงค์นะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าสินเชื่ออเนกประสงค์ตรงเนี้ยนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่มันเพิ่มสูงขึ้นมานิดนึงก็อาจจะต้องไปเวทคำนวณดูแล้วว่าเอ้ยตัวสินเชื่อที่คุณเอามาเนี่ยดอกเบี้ยเท่านี้คุณจะผ่อนเท่าไหร่และผ่อนต่อเดือนเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่ซึ่งหากคุณเอายอดผ่อนต่อเดือนตรงนี้นะครับมารวมกับยอดผ่อนบ้านเนี่ยแล้วมันเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมมองว่าอาจจะเริ่มหนักเกินไปซึ่งผมให้อีกทริคนึงไว้แล้วกันลองย้อนกลับไปเช็คบ้านตัวเองดูว่าตอนนี้บ้านที่คุณผ่อนอยู่เนี่ยนะครับมันผ่อนมานานแค่ไหนแล้วเคยรีไฟแนนซ์หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหากคุณต้องการเงินสักก้อนหนึ่งคุณเอาประโยชน์จากบ้านที่คุณมีเนี่ยนะครับเอาไปรีไฟแนนซ์ที่ดอกเบี้ยมันต่ำๆเนี่ยเพื่อเอาเงินส่วนต่างเนี่ยมาทำร้านตรงนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็หลักๆแล้วเนี่ยจริงๆผมอยากให้คุณมองถึงวัตถุประสงค์มากกว่าว่าเงินที่คุณอยากได้เนี่ยถ้าคุณอยากเอาไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ที่สองรายได้ที่สามเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับอย่ากลัวการเป็นหนี้แต่ว่าคุณต้องรู้จักวิธีการจัดการมันให้ดีก็ลองเอาไปเช็คลองเอาไปพิจารณาดูตามเงื่อนไขของตัวคุณเองครับ